ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพ หมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสองร้อยแปด วงเวทเคลื่อนย้ายโบราณ แม้วิชาที่ข้าบำเพ็ญเพียรมิใช่วิชาที่สูงส่งเลิศล้ำอันใด แต่หากกล่าวถึงดวงจิตอันแข็งแกร่งแล้วละก็ เชื่อว่าทั่วทั้งหนานหมาน ก็คงไม่มีผู้ใดเทียบได้ แม้แต่วิชาลับค้นวิญญาณ ก็ไม่สามารถล้วงข้อมูลในตัวข้าออกมาได้ เมื่อจงเหยียนได้ยินเช่นนี้ ก็มีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างมาก จริงหรือ หลิ่วหมิงเลิกคิ้วขึ้น พลางพลิกมือใหญ่ของตนเอง คว้าแก่นวิญญาณของจงเหยียนเอาไว้ จากนั้นปราณดำขุมหนึ่งก็พวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือ ห่อหุ้มแก่นวิญญาณของจงเหยียนเอาไว้ จงเหยียนส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาไม่หยุด ปราณดำมากมาย พยายามเจาะทะลวงเข้าไปในแก่นวิญญาณของจงเหยียน แต่กลับถูกรัศมีแสงแปลกประหลาดชั้นหนึ่ง ขัดขวางไว้อยู่ตลอดเวลา หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอเต็ม หลิ่วหมิงก็ถอนมือออกมาด้วยสีหน้ามืดครึ้ม คิดไม่ถึงว่าจงเหยียนผู้นี้ไม่ได้กล่าวเกินจริง วิชาลับค้นวิญญาณถึงกับไม่สามารถเจาะทะลวงเข้าไปในแก่นวิญญาณของจงเหยียนได้ ดูถ้าเจ้าไม่ได้กล่าวเกินจริง หากฝืนดึงดันต่อไป คงทำให้แก่นวิญญาณของเจ้าแตกสลายได้ หลิ่วหมิงหรี่ตาลง สหายท่านเข้าใจกระจ่างแล้วสินะ ข้อเสนอของข้าเมื่อครู่นี้ ท่านตกลงหรือไม่ แก่นวิญญาณของจงเหยียนในเวลานี้ ดูอ่อนแอน่าเวทนาอย่างยิ่ง ถูกวิชาค้นวิญญาณของหลิ่วหมิง บทขยี้จนพลังของแก่นวิญญาณเสียหายไปไม่น้อย ในเมื่อเจ้ามีความสามารถเช่นนี้ ย่อมมีคุณสมบัติที่จะเจรจาเงื่อนไขได้ ขอเพียงเจ้าบอกข้าเรื่องของเขตอาคมเคลื่อนย้ายอย่างตรงไปตรงมา ทุกอย่างล้วนเจรจากันได้ ข้าสามารถไว้ชีวิตเจ้าได้เช่นกัน หลิ่วหมิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ สองมือไพล่หลังด้วยท่าทีคล้ายกับไม่ใส่ใจ ประกายแสงสีเหลืองสว่างวาบขึ้น ลูกปัดบรรพตธาราเม็ดหนึ่ง ปรากฏขึ้นในมือขวาอย่างเงียบเชียบ สามารถมองเห็นมังกรสีน้ำเงินตัวน้อย กำลังนอนทอดกายไม่ไหวติง สองตาปิดสนิทอยู่ภายในลูกปัดได้อย่างเลือนราง หลังจากที่ขยับนิ้วเล็กน้อย ริ้วแสงสว่างสุกใสหลายสาย ก็บินเข้าไปในลูกปัดบรรพตธารา สองตาของมังกรสีน้ำเงินรีบรือขึ้นเล็กน้อย ร่างกายก็ขยับเคลื่อนไหวเล็กน้อยอยู่ชั่วขณะ ตกลง การเจรจานี้ถือว่าสำเร็จแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของท่าน เชื่อว่าคงไม่ตระบัดสัตย์หลอกลวงอย่างแน่นอน ข้าก็ไม่ต้องการให้สหายท่านสาบานด้วยจิตมารอันใดแล้ว จงเหยียนไม่ได้สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวลับหลังของหลิ่วหมิง จึงกล่าววาจาด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เอาละ ท่านก็บอกมาเถอะ เขตอาคมเคลื่อนย้ายนั้นอยู่ที่ใด หลิ่วหมิงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสุขุมเยือกเย็น อันที่จริงมันก็อยู่ในแดนนรกแห่งนี้ คำพูดเมื่อครู่นี้ของข้าที่บอกว่าเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนั้น ก็คือ หลังจากถูกเคลื่อนย้ายมาจากจงเทียน จงเหยียนยิ้มออกมาก่อนกล่าววาจาอ้อที่นี่หรือ ดวงตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย จากนั้นก็พยักหน้าอย่างค่อนข้างเห็นด้วย มิติในแดนนรกแห่งนี้ อันที่จริงก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าใดนัก มิเช่นนั้น ป่าศิลาแห่งนี้ คงไม่มีจุดเชื่อมมิติที่นำไปสู่แผ่นดินจงเทียน ปรากฏออกมาในครั้งก่อนแล้ว เช่นนั้นเจ้านำทางไปได้หรือไม่ หลิ่วหมิงเอ่ยถามด้วยสีหน้าเรียบเฉย แก่นวิญญาณของจงเหยียนแปรสภาพเป็นร่างคนตัวเล็ก แสงสีเทาสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นบนหน้าผาก ปราณรับรู้อันทรงพลังขุมหนึ่งแผ่กระจายออกไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง จงเหยียนก็เอ่ยขึ้น เมื่อดูจากภูมิประเทศแล้ว น่าจะอยู่ห่างจากที่นี่ ไปทางทิศตะวันออกไม่ไกลนะ หลิ่วหมิงก็ไม่พิรีพิไร พลันยกแขนเสื้อขึ้น นำแก่นวิญญาณของจงเหยียนและเฉียนหรูผิง พุ่งทะยานไปทางทิศตะวันออกอย่างรวดเร็ว สองชั่วยามต่อมา ภายใต้การนำทางของจงเหยียน หลิ่วหมิงก็มาถึงเบื้องหน้าเทือกเขาสีดำที่ทอดยาวสลับซับซ้อนแห่งหนึ่ง เมื่อสำรวจมองไปเท่าที่สายตามองเห็น ทุกแห่งในเทือกเขาเต็มไปด้วยหมอกสีเทาดำขมุกขมัว ปราณชั่วร้ายค่อนข้างหนาแน่นเข้มข้นมิผิด ก็คือที่นี่แหละ เขตอาคมเคลื่อนย้ายนั้น อยู่ในถ้ำใต้ดินแห่งหนึ่งภายในเทือกเขานี้ จงเหยียนกล่าวออกมา หลิ่วหมิงพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้ พลางขยับร่าง ขณะกำลังจะทิ้งตัวลงไป พลันได้ยินเสียงร้องกากา อันแปลกประหลาด ดังมาจากหมอกสีเทาดำเบื้องหน้า จากนั้นภายในหมอกก็เกิดการปั่นป่วนอย่างรุนแรง วิหกประหลาดสีเทาที่มีขนาดหลายจ้าง จำนวนสิบกว่าตัวบินออกมา วิหกประหลาดเหล่านี้ แต่ละตัวล้วนมีจะงอยปากแบนและมีปีกยาว ปราณสีเทาพวยพุ่งอยู่ทั่วร่าง นอกจากกรงเล็บสีดำยาวแหลมคมคู่หนึ่ง ตรงท้องน้อยแล้ว บนปีกทั้งสองยังมีกรงเล็บอีกคู่ ที่ส่องแสงเย็นเยือกแวววาวอยู่ด้วย ดูค่อนข้างดุร้ายน่าพรั่นพรึงไม่น้อย กลิ่นไอปราณที่แผ่ออกมา บนร่างของวิหกประหลาดสีเทาเหล่านี้ ล้วนอยู่ในระดับผลึกแล้ว ทว่าสติปัญญาของมัน ดูเหมือนค่อนข้างต่ำมาก เมื่อเห็นพวกหลิ่วหมิง พวกมันก็ส่งเสียงกู่ร้องอย่างดุร้าย และพุ่งโฉบเข้ามาโจมตีทันที หลิ่วหมิงแค่นเสียงเย็นชา และโบกมือข้างหนึ่ง ประกายกระบี่สีม่วงปรากฏขึ้นบนมือ กลายเป็นรุ้งกระบี่สีม่วงสายหนึ่ง พุ่งวาบออกไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้า หลังจากพร่าเลือนอยู่ชั่วพริบตา รุ้งกระบี่ที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการ จำนวน สามสิบหก สายก็ปรากฏออกมา รุ้งกระบี่ทั้ง สามสิบหก สายพลันพุ่งลงมา กลายเป็นตาข่ายกระบี่สีม่วงผืนหนึ่ง ปกคลุมใส่วิหกประหลาดเหล่านี้เอาไว้ภายในอึดใจเดียว ภายใต้การครอบคลุมของเจ็ดกระบี่มหาศาล วิหกประหลาดทั้งสิบกว่าตัว พลันสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวต่อความตายที่ใกล้ใกล้เข้ามา จึงส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก และต้องการหลบหนีไปในระยะไกล ทว่าตาข่ายกระบี่สีม่วงได้ปิดกั้น เส้นทางหลบหนีของพวกมันไว้หมดแล้ว ทำให้ไม่สามารถหลบหนีไปได้ ทันใดนั้น ตาข่ายกระบี่ก็หดตัวลง ร่างของวิหกประหลาดเหล่านี้ จึงถูกบั่นเป็นชิ้นๆ โดยไม่อาจต้านทานได้โดยสิ้นเชิง กลายเป็นเศษเนื้อมากมายนับไม่ถ้วน เชียนรู้ผิงมองไปที่หลิ่วหมิง ในดวงตาของจงเหยียน ก็มีแววประหลาดสายหนึ่งปรากฏขึ้นเช่นกัน ไปกันเถอะ ทางเข้าของถ้ำใต้ดินนั้นอยู่ที่ใด หลิ่วหมิงเอ่ยถาม ขณะเก็บกระบี่โลกิยะกลับไป อยู่ในหุบเหวแห่งหนึ่งบนเทือกเขา จงเหยียนเอ่ยตอบและชี้ทางไปอย่างรวดเร็ว ร่างของหลิ่วหมิงขยับบูบ กลายเป็นแสงสีดำสายหนึ่ง เหินร่างลงมา ฮ่อฮ่อภายในหมอกสีเทาพลันมีเสียงคำรามทุ้มต่ำดังออกมา ซุ้มเสียงค่อนข้างคล้ายคลึงกับเสียงกู่ร้องของวิหกประหลาดเมื่อครู่นี้ ทว่าน้ำเสียงทุ้มลึกกว่ามาก แววตาของหลิ่วหมิงเปล่งประกายและหยุดร่างลง ได้ยินเสียงแหวกอากาศดังสนั่น เงาดำมหึมาร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากหมอก ที่แท้เป็นวิหกยักษ์ตัวหนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่กว่าวิหกประหลาดเมื่อครู่นี้หลายเท่า ร่างของวิหกยักษ์ปกคลุมไปด้วยขนยาวสีดำ ปีกทั้งสองเมื่อกางออก ก็มีขนาดกว้างยี่สิบกว่าจ้าง ดวงตาประหลาดขนาดใหญ่สี่ดวงงอกอยู่บนศีรษะ เปล่งประกายดุร้ายน่าหวาดหวั่น วิหกยักษ์สีดำตัวนี้ ถึงกับเป็นอสูรนรก ระดับแก่นแท้ตัวหนึ่ง ดวงตาทั้งสี่ทะลึงจ้องหลิ่วหมิงเขม็ง มันอ้าปากส่งเสียงคำราม อย่างดุร้ายน่าหวาดหวั่น เต็มไปด้วยกลิ่นไอสังหารไม่สิ้นสุด ครู่ต่อมาปีกทั้งสองก็สั่นไหวอย่างรุนแรง พายุคลุ้มคลั่งหลายลูกพัดโหมออกมา กลายเป็นมีดพายุยาวจ้างเศษ มากมายนับไม่ถ้วน กวาดล้างไปทางหลิ่วหมิง วาย ระดับการบำเพ็ญเพียรของเฉียนหรูผิง เพียงอยู่ในระดับของเหลว ภายใต้พายุพัดโหมกระหน่ำ ร่างของนางพลันส่ายไหวโอนเอ็น ถ้าไม่ใช่หลิ่วหมิงยืนขวางไว้เบื้องหน้า นางคงแทบแหลกสลายเป็นชิ้นๆไปแล้ว แก่นวิญญาณของจงเหยียนที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ก็มีใบหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างมากเช่นกัน รนหาที่ตาย แววบึ้งตึงอย่างมีโทสะ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลิ่วหมิง พลางสะบัดมือยิงปราณดำสายหนึ่งออกไป กลายเป็นม่านแสงสีดำเรื่อเรืองชั้นหนึ่ง แผ่ปกคลุมเฉียนหรูผิงและจงเหยียนเอาไว้ ในเวลาเดียวกัน ก็สะบัดมืออีกข้างอย่างแรง ลูกปัดบรรพตธาราเจ็ดแปดลูกพุ่งออกไป ชั่วพริบตา ก็ขยายใหญ่จนมีขนาดเท่าโมศิลา กระแทกใส่วิหกยักษ์สีดำ ด้วยพลานุภาพอันน่าสะพรึงกลัว ขณะที่มีดพายุเต็มท้องฟ้าปะทะกับลูกปัดบรรพตธารา ได้ยินเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นติดต่อกัน จากนั้นมีดพายุก็แตกสลายไปทั้งหมด บูม ลูกปัดบรรพตธาราลูกแรก กระแทกใส่หลังของวิหกยักษ์สีดำ เสียงกระดูกแตกหักดังกังวาน วิหกยักษ์สีดำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ในดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง ยังไม่ทันที่มันจะหลบหนีไป ลูกปัดบรรพตธาราอีกหกเจ็ดลูกที่เหลือ ก็พุ่งกระแทกลงมาที่ศีรษะ และใบหน้าของมันอย่างรุนแรง ได้ยินเสียงอัดกระแทกหนักๆดังขึ้นหลายครั้งติดต่อกัน ร่างของวิหกยักษ์สีดำก็แหลกเละไม่มีชิ้นดี และร่วงหล่นลงไปกระแทกกับพื้นดินอย่างแรง ราวกับก้อนศิลา ไร้ลมหายใจอีกต่อไป หลิ่วหมิงกวักมือเรียกลูกปัดบรรพตธารากลับมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย หลังจากแววตาเปล่งประกายวาบหนึ่ง ก็ทิ้งร่างลงข้างซากร่างของวิหกยักษ์สีดำ ร่างของอสูรนรกเป็นสมบัติล้ำค่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระดูกที่มีความแข็งแกร่งทนทานอย่างยิ่ง และเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมในการหลอมอาวุธเวท มูลค่าของอสูรนรก ระดับแก่นแท้ตัวหนึ่งนั้น ไม่ได้ไปกว่ามูลค่าของอสูรปีศาจระดับแก่นแท้ แม้ตนเองไม่ได้ใช้ ก็สามารถนำกลับไปให้นิกายปีศาจได้ ลูกปัดบรรพตธาราที่เพิ่งกระแทกลงไปนั้น เทียบได้กับภูเขาลูกหนึ่งทุบลงไป แม้วิหกยักษ์สีดำถูกทุบจนตาย ทว่าร่างของมันกลับยังคงสภาพสมบูรณ์ แสดงให้เห็นว่าร่างกายของมันแข็งแกร่งเพียงใด หลิ่วหมิงสำรวจมองซากศพของวิหกยักษ์สองสามครั้ง ขณะกำลังจะเก็บซากร่างเข้าไปในแหวนพระสุเมรุ ในดวงตาพลันเปล่งประกายวาบขึ้น จากนั้นก็อุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ พี่หมิง มีอันใดหรือ เชียนรูผิงอดเอ่ยถามไม่ได้ ระดับการบำเพ็ญเพียรของอสูรนรกตัวนี้ เห็นได้ว่าบรรลุถึงระดับแก่นแท้แล้ว ทว่าในร่างกลับไม่มีสิ่งที่คล้ายกับแก่นปราณก่อตัวขึ้น แต่กลับมีสิ่งนี้เติบโตอยู่ในศีรษะของมัน หลิ่วหมิงเอ่ยพึมพำ ขณะเรียกกระบี่โลกียะออกมา ผ่าศีรษะของวิหกยักษ์ออก และหยิบผลึกรูปไข่สีดำเข้มขนาดเท่ากำปั้นออกมา ผลึกสีดำนี้ให้สัมผัสเย็นเยียบ พื้นผิวเรียบลื่น แผ่ประกายแสงสีดำเจือจางออกมา ภายในผลึกไม่มีคลื่นผันผวนของพลังเวทแม้แต่น้อย แต่กลับมีคลื่นผันผวนที่คล้ายกับปราณรับรู้แผ่ออกมา เมื่อจงเหยียนเห็นผลึกสีดำในมือของหลิ่วหมิง ดวงตาพลันเปล่งประกายวาบขึ้น เป็นอันใด หรือว่าเจ้ารู้จักผลึกนี้ หลิ่วหมิงเหลือบมองจงเหยียนแวบหนึ่ง ก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย ข้าก็เพิ่งเคยเห็นของสิ่งนี้เป็นครั้งแรก บางทีอาจเป็นแร่พิเศษชนิดหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นในร่างของอสูรตัวนี้กระมัง จงเหยียนหัวเราะก่อนเอ่ยตอบออกมา หลิ่วหมิงหัวเราะหึ่ๆและไม่ได้ซักถามอันใดอีก หลังจากคลึงเล่นอยู่ครู่หนึ่ง ก็เก็บสิ่งของนั้นเข้าไป แล้วมุ่งหน้าเดินทางต่อไป การเดินทางต่อจากนั้นก็ราบรื่นเป็นอย่างยิ่ง ภายใต้การนำทางของจงเหยียนในไม่ช้า พวกหลิ่วหมิงก็มาถึงก้นเหวแห่งหนึ่งในเทือกเขา จงเหยียนชี้ไปที่ผนังศิลาสีเทาราบเรียบแห่งหนึ่งที่ก้นเหว ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ ตอนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้อสูรนรกเหล่านั้นเข้ามาทำลายวงเวท มังกรวารีตัวนั้นจึงได้วางอาคมต้องห้ามหลายอย่างไว้ที่นี่ จงเหยียนขบคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้น หลิ่วหมิงผงกศีรษะ แน่นอนว่าอาคมต้องห้ามเหล่านี้ไม่สามารถหยุดยั้งหลิ่วหมิงไว้ได้ จึงถูกทำลายไปอย่างรวดเร็วและง่ายดาย ปัง เมื่อม่านแสงสีขาวชั้นสุดท้าย ถูกทำลายด้วยหมัดของหลิ่วหมิง เบื้องหน้าพลันปรากฏทางเข้าถ้ำที่มีความสูงมากกว่าหนึ่งตัวคนขึ้นมา ภายในถ้ำเป็นพื้นที่ขนาดหลายหมู่ ศิลาสีเทากองทับซ้อนกันอยู่ทั่วทุกแห่ง มีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางกองศิลาเหล่านี้ บนพื้นที่ว่าง แกะสลักลวดลายเวทมากมายนับไม่ถ้วน และผลึกศิลาหลากสีสัน ก่อตัวเป็นวงเวทที่ค่อนข้างเรียบง่ายวงหนึ่ง นี่ก็คือวงเวทเคลื่อนย้ายหรือ หลิ่วหมิงสูดหายใจยาวเฮือกหนึ่ง แล้วเอ่ยถามด้วยแววตาเป็นประกายเจิดจ้าใช่แล้ว จงเหยียนเอ่ยตอบอย่างไม่ลังเล หลิ่วหมิงเดินสำรวจ รอบวงเวทเคลื่อนย้ายอยู่หลายครั้ง แล้วขมวดคิ้วเล็กน้อย ด้วยการฝึกฝนด้านวงเวทเขตอาคมของตนเอง กลับมองอันใดไม่ออกแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม เมื่อเฉียนหรูผิงเห็นวงเวทบนพื้นดิน ดวงตาคู่งามก็จ้องเขม็ง ไปที่ลวดลายเวทบนพื้นดิน โดยไม่ละสายตา หลิ่วหมิงเหลือบมองเฉียนหรูผิงแวบหนึ่ง จากนั้นก็อมยิ้มออกมา แอบรู้สึกดีใจที่พานางติดตามมาด้วย เมื่อมีปรมาจารย์เขตอาคมอยู่ที่นี่ เรื่องต่างๆก็ง่ายดายขึ้นอย่างมาก วงเวทเคลื่อนย้ายโบราณนี้ดูเหมือนชำรุดเสียหายไปแล้ว ยังสามารถซ่อมแซมได้หรือไม่ ปราณรับรู้ของหลิ่วหมิงตรวจสอบวงเวทเคลื่อนย้ายเที่ยวหนึ่ง แต่กลับไม่สามารถสัมผัสได้ ถึงความผันผวนของพลังเวทใดๆ จึงหันหน้าไปถามจงเหยียน วงเวทเคลื่อนย้ายโบราณและวงเวทเคลื่อนย้ายในตอนนี้ มีความแตกต่างกันอย่างมาก ข้าได้ศึกษามันมาเป็นเวลานานแล้ว ก่อนคิดค้นวิธีใช้งานขึ้นมา เพื่อเปิดใช้งานวงเวทเคลื่อนย้ายนี้ จำเป็นต้องใช้ร่วมกับสมบัติวิเศษชิ้นหนึ่ง ที่เรียกว่าป้ายคำสั่งมี่หลัว จงเหยียนเอ่ยตอบโดยไม่ขบคิดแม้แต่น้อย จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ